สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้วันศุกร์แล้ว วันเรามาร้องเพลงทักทายกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยววันนี้เราร้องสองเพลงเหมือนเดิมนะคะเด็กๆ เพลงละหนึ่งรอบ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เปิดไมค์ร้องเพลงไปพร้อมกับคุณครูพลอยเลยนะ เปิดไมค์ได้เลยนะคะเด็กๆ
โอเค
หนึ่งสอง
ลองเลยนะเนี่ย
สองสาม
สาม สวัสดีคุณครูที่รัก
ที่รัก
หนูจะตั้งใจ
หนู จะ
อ่านเขียน
จางเรียน
ยามเช้า
เช้าก็มา
เรามาโรงเรียน
เรียน
ยามเช้า
เช้าก็มาโรงเรียน
เรามาโรงเรียนหนูจะภาคเพียรขยันเรียนเอ่ย
หนูจะ พา
เยี่ยมมากเลยค่ะเด็กๆ อีกเพลงหนึ่งนะคะ สวัสดีวันนี้พบกัน สวัสดีวันนี้พบกันสุขใจพลันฉันได้พบเธอ
วันนี้พบกัน ได้พบเธอ
โอลันลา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 ลันลา
ลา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 
โอลันลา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 ลันลา
โอลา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 
เยี่ยมมากๆเลยค่ะเด็กๆ ตอนนี้เด็กๆปิดไมค์ก่อนนะ เพราะเดี๋ยวเด็กๆจะไม่ได้ยินเสียงคุณครูพลอยนะคะ ปิดไมค์ให้คุณครูพลอยก่อนนะ สัปดาห์นี้เราเรียนรู้เกี่ยวกับข้าว วันนี้คุณครูพลอยมีนิทานมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ ก่อนที่เราจะไปฟังนิทาน เด็กๆเตรียมพร้อมหรือยังนะ เด็กๆจ๋าชวนกันมาฟังนิทาน นิทานสนุกสนานฟังแล้วชื่นบานจิตใจ พร้อมแล้วนั่งตัวตรงขอให้คงความนิ่งเอาไว้ นั่งฟังอย่างตั้งใจ แล้วจะได้ใจความเรื่องเอ่ย วันนี้คุณครูพลอยมีนิทานเรื่องอะไรนะมาฝากเด็กๆ เด็กๆตั้งใจดู แล้วก็ตั้งใจฟังนะคะ เดี๋ยวคุณครูขอเปิดสไลด์ก่อนนะคะ เด็กๆ รอสักครู่นะ สักครู่นะคะเด็กๆ คุณครูพลอยเอาที่นิทานมาฝากเด็กๆด้วยนะวันนี้ นิทานเรื่องฉันชอบกินข้าว เรื่องโดยนานกฮูก ภาพรัติมัย หงส์วิสุทธิกุล ฉันชอบกินข้าว ข้าวของไทยเราเอาไปทำอาหารอะไร ก็อร่อยมากเลยนะจ๊ะ ฉันชอบกินข้าวที่เป็นเส้นยาวๆ ขนมจีน เส้นใหญ่ เส้นเล็ก เส้นหมี่ ฉันชอบกินข้าวหลาม ข้าวหลามอร่อยจังเลย ฉันชอบกินข้าวเม่า ข้าวเม่าคลุก อร่อยจังเลย ฉันชอบกินข้าวตัง ข้าวตัง อร่อยจังเลย ฉันชอบกินข้าวต้มมัด ข้าวต้มมัด อร่อยจังเลย ฉันชอบกินข้าวเกรียบว่าว ข้าวเกรียบว่าว อร่อยจังเลย ฉันชอบกินข้าวต้มน้ำวุ้น ข้าวต้มน้ำวุ้น อร่อยจังเลย ฉันชอบกินข้าวจี่ ข้าวจี่ อร่อยจังเลย พวกเราก็ชอบเล่นลีลีข้าวสาร สนุกจังเลย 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 จบแล้วค่ะเด็กๆ นิทานเรื่องฉันชอบกินข้าว มีเมนูอาหารที่ทำจากข้าวเยอะแยะมากมายเลย มีเมนูข้าวไหนบ้างนะในนิทานที่เด็กๆรู้จัก เปิดไมค์ตอบคุณครูพลอยได้นะ
ข้าวต้มมัดค่ะ
ข้าวต้มมัด เยี่ยมมากเลยค่ะเอลิน คุณครูก็ชอบทานเหมือนกัน แล้วมีเมนูอื่นอีกไหมนะ ที่เด็กๆรู้จักจากในนิทาน
เกียบ
ข้าวหลาม
ข้าวหลา
ข้าวเกรียบ
ม
ข้าวหลาม โอ้โห เยี่ยมมากๆเลยค่ะ นอกจากเมนูในนิทานนะคะ วันนี้คุณครูพลอยก็มีเมนูอาหารจากข้าว มาให้เด็กๆได้เรียนรู้ด้วยนะ เด็กๆตั้งใจดูนะคะ ว่ามีเมนูไหนที่เด็กๆรู้จักหรือเป็นเมนูโปรดของเด็กๆหรือเปล่า เราไปดูที่เมนูแรกกันเลยค่ะ เมนูแรก เอ๊ะอะไรนะ มีข้าวมีไข่โอ้โห เก่งมากเลยค่ะ น้องมัตยา เมนูนี้คือข้าวผัดนั่นเอง มีข้าว มีไข่ แล้วก็มีเนื้อสัตว์ใช่ไหมคะ ยอดเยี่ยมมากๆเลย ไปดูเมนูต่อไปกันเลยค่ะเด็กๆ เมนูนี้เมนูอะไรนะเด็กๆเคยทานหรือเปล่า มีเป็นข้าวด้วยนะคะ มีข้าว ข้าวอะไรนะคะ
ส้มค่ะ
ข้าวต้ม โอ้โห แสดงว่าเด็กๆต้องเคยรับประทานใช่ไหมเนี่ย ถึงได้ตอบคุณครูพลอยได้
ค่ะ
เมนูนี้ก็คือข้าวต้มนั่นเองค่ะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะเด็กๆ เมนูต่อไปค่ะ
ต้มค่ะคุณครู
โอ้เมนูอะไรเนี่ย เด็กๆต้องคุ้นเคยแน่ๆเลยสำหรับเมนูนี้
ข้าวไข่เจียวค่ะ
ข้าวไข่เจ
มี เดียีว
ยว ไหนใครชอบทานข้าวไข่เจียว
ไข่เจียว
ยกมือขึ้นเลยค่ะ
ใครชอบกินบางทีชอบกินไหมลูก
ใครชอบกินข้าวไข่เจียวบ้างนะ ยกมือขึ้นเลย โอ้โห เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ขอบคุณค่ะ เมนูนี้ก็คือเมนูข้าวไข่เจียวนั่นเอง
หน้าตัวการ์ตูนก่อน
เมนูต่อไปจะเป็นเมนูอะไรนะ
โอ้ย
โอ้โห มีข้าวเป็นคำเล็กๆวางเรียงกันหลายอันเลย อะไรนะคะน้องมากิ
ค่ะคุณครู
โอ้โห มากิบอกว่ามันคือซูชินั่นเอง เยี่ยมมากๆเลยค่ะ เก่งมากๆเลย นี่ก็คือซูชิหรือว่าเราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าข้าวปั้นก็ได้นะคะเยี่ยมมากๆเลยค่ะ
ข้าวปั้น
เอ๊ะเมนูต่อไปเป็นเมนูอะไรนะ เป็นขนมหวานแล้วค่ะเด็กๆ เมนูนี้
นั่น นั่นโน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 ่นน้อง
ขนมหวานค่ะคุณ
ค่ะ
เอ๊ะ
น้องมิมดูน้องมิมดูนะ
ชื่ออะไรนะ
อะไรน่ะข้าวเหนียวอะไรน่ะ
ค่ะ
ข้าวค่ะ
เมนูอะไรคะ
ถู ก ค่ะ
ข้าวเหนียวมะม่วง ยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ
ยังไงก็ได้
เก่งมากๆเลย เด็กๆรู้จักชื่ออาหารหลากหลายเลย
สีส้มสีเหลือง
ไปที่เมนูต่อไปกันเลย เอ๊ะเมนูนี้คุ้นๆไหมคะเด็กๆ
เนี่ยอะไรนะข้าวต้มอะไรนะข้าวต้มอะไรน่ะ
เห็นจากที่นิทานด้วย
ข้าวต้มมัดค่ะ
ข้าวอะไรนะ
น้องมิมตอบสิ
ก็ต้องมาค่ะ
น้องมิมตอบอย่าเพิ่งจับอย่าเพิ่งจับเราไว้ให้เฉยๆ
ข้าวต้มมัดโอ้โห
ดูนี่
เยี่ยมมากๆเลยค่ะเด็กๆ เก่งมากๆเลย นี่ก็คือเมนูข้าวต้มมัดนั่นเอง เมนูอาหารที่ทำจากข้าวมีหลากหลายเลยค่ะเด็กๆ เราจะมาทบทวนพร้อมกันอีกหนึ่งรอบนะคะ เมนูแรกชื่อเมนูอะไรนะ
ผัดค่ะ
ข้าวผัด เมนูที่สอง
ข้าวต้มค่ะ
ตอบสิ
ข้าวต
เห็นไหม้
มเยี่ยมมากๆเลย
เห็นไหม
เมนูที่สาม
ยายนี่ไปกินก่อนนะคะ
พูดข้าวผัดหนูทำไมอ่ะ
ข้าวไข่เดียว
มีอะไรอีกไข่เจียว
เมนูต่อไปอะไรนะ
ข้าวต้มข้าวผัดอะไรอีกลูก บอกคุณครูสิคะยายตัดไม้แล้วเนี่ย ยายเปิดไม้แล้ว
ซูชินั่นเอง แล้วก็มี
นู่นข้าวอะไรอ่ะ
ข้าวเหนียวมะม่วง และอย่างสุดท้าย
ข้าวต้มมัดค่ะ
ข้าวต้มมา
ข้าวต้มมัดนั่นเอง
ข้าวต้มมัด
เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆเมนูอาหารเหล่านี้นะคะ
ชอบใช่ไหม
ก็ทำมาจากข้าวทั้งนั้นเลย เยี่ยมมากๆเลยค่ะ
ทำมาจากข้าวทั้งนั้นเลยเหรอ
ซูชิก็มีเห็นไหม
เอ๊ะแล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่าข้าวเนี่ยนำมาแปรรูปเป็นอะไรได้บ้างนะ
เห็น
ไม่ได้เอามาทำเป็นข้าวผัดข้าวต้มเป็นอาหารที่เรารับประทานได้อย่างเดียวนะ
ทำขนมค่ะ
เด็กๆคิดว่าเอามาแปรรูปเปลี่ยนรูปเป็นอย่างอื่น เป็นอะไรได้บ้างคะ ลองเดากันดูสิ
ข้าวเหนียวลำไยข้าวเหนียวทุเรียนน้องตอบเลยข้าวเหนียวทุเรียน
ข้าวเหนียวทุเรียน
โอ้โห ข้าวเหนียวทุเรียน ชื่อน่ารับประทานมากเลยค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูพลอยจะพาเด็กๆมา
แป้งทำขนมค่ะ แค่บอกเฉยๆ
เก่งมากเลยค่ะ เอามาเป็นแป้งทำขนมก็ได้ เยี่ยมมากเลยน้องเอลิน เดี๋ยวคุณครูพลอยนะคะ จะพาเด็กๆมาดูว่า ข้าวนำไปแปรรูปเป็นอะไรได้บ้าง อาจจะไม่ได้อยู่เป็นแบบเมล็ดข้าวที่เราเห็นก็ได้นะคะเด็กๆ เราไปดูกันเลยดีกว่า อย่างแรกเลยเป็นอะไรนะ ที่
ค่ะขนมปังครับคุณ
เด็กๆเอามาทำเป็นแซนด์วิชคืออะไรนะ โอ้โห เยี่ยมมากเลยครับเลออน
น้องมิมเดี๋ยวน้องมิมตอบนะ
ขนมปังนั่นเอ
น้องมิมไหนนะขนมปังเห็นไหม
งเก่งมากๆเล ย
เดี๋ยวน้องมิมดูนะ
เอ๊ะนอกจากขนมปังเอามาแปรรูปเป็นอะไรได้อีกนะ
อะไรนะต่อไป เป็นอะไรอีกน้องมิมดูนะน้องมิมยายเปิดไมค์ไว้แล้วนะ
เป็นอะไรนะคะ
เส้น ครับคุณครู
เส้นก๋วยเตี๋ยว
เอามาทำเป็นเส้นใช่ไหมคะ เส้นก๋วยเตี๋ยวนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นเส้นเล็กเส้นใหญ่
น้องมิมดูนะมีขนมปังมีเส้นก๋วยเตี๋ยว่
บะหมี ก็ทำมาจาก
จำไว้นะคะ
ข้าวที่เอามาแปรรูปแล้ว ก็เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวนั่นเอง ไหนเด็กๆคนไหนชอบทานก๋วยเตี๋ยวบ้างเนี่ย เมนูก๋วยเตี๋ยว
ยกมือ น้องมิมชอบกินก๋วยเตี๋ยวไหม
ถูกค่ะ
ยกมื
โอ้โห
อ
โอ้
เก่งมากๆเลยค่ะเยี่ยมมากเลยค่ะน้ำมนต์
พูดไม่ได้ยิน
เมนูต่อไป
พูดดังๆคุณครูไม่ได้ยินเลย
ข้าวเอามาแปรรูปเป็นอะไรได้อีกนะ
เสียงดังๆหนูนั่นอะไรน่ะนั่นอะไรน่ะ
มันฝรั่งครับ
มันฝรั่ง
อ้ายมันฝรั่งใช่เหรอ
ข้าวนะคะ นำมาแปรรูปเป็นแป้งแล้วก็เอามาทำเป็นขนมให้เด็กๆรับประทานตอนว่างนั่นเองโอ้
แป้งครับ ทำขนม
ขนมอะไร
ยใช่แล้วครับเลออนเยี่ยมมากๆเลยขนมที่เด็กๆรับประทานนะก็มีส่วนผสมจากข้าวนั่นเอง และอย่างสุดท้ายเอ๊ะอยู่ในขวดเด็กๆคิดว่าเป็นอะไรนะ
น้ำปลา
เป็นอะไรนะ
น้ำมันค่ะ
โอ้โห
แม่ครับคุณครู
เก่งมากเลยค่ะนี่ก็คือ
แม่ครับคุณครู
น้ำมันนั่นเองหรือเราเรียกว่าน้ำมันรำข้าวนะคะเด็ก
อืม
น้ำมันครับคุณครู
ๆใช่แล้วครับอันนี้ก็คือน้ำมันรำข้าวนั่นเองทำมาจากข้าวนะคะเด็กๆ และวันนี้นะคะคุณครูพลอยก็จะมีเกมมาให้เด็กๆได้เล่นด้วยนะชื่อว่าเกมเมนูไหนกันนะให้เด็กๆช่วยกันเลือกเมนูอาหารที่ทำมาจากข้าวนะคะเดี๋ยวเรามาช่วยกันหานะเด็กๆ เอ๊ะเมนูไหนทำมาจากข้าวบ้างนะในรูปภาพเด็กๆสังเกตดูนะมีเมนูอะไรบ้างเนี่ยอย่างแรกเลย
ข้าวต้มค่ะ
เด็กๆเห็นข้าวต้มเห็น
หน ว ไส้กรอก
มันฝรั่งทอดเฟรนช์ฟราย
นี่อะไร
ไส้กรอกไก่ทอดข้าวเหนียวแล้วก็ข้าวผัด
ข้าวต้ม มันฝรั่ง
หนูชอบกินเล่นปลาค่ะ
ค่ะแล้วมีเมนูไหนบ้างนะที่ทำมาจากข้าว
หนูชอบกินเล่นปลาค่ะ
หนูชอบกินเฟรนช์ฟรายใช่ไหมคะแต่เอ๊ะมีเมนูไหนบ้างนะที่ทำจากข้าวที่เราเรียนรู้ไปแล้ว
อันไหนที่เป็นข้าวเหนียวมะม่วง
ข้าวผัดค่ะ
ข้าวต้ม
เอาเป็นปลาย
ข้าวผัดข้าวต้มไม่
เอาไปเอาเป็นปลาย
ป้าแต่อันไหนที่เราเรียนแล้วลูก
มี
ที่เราเรียนมาหนูจำได้ไหม
เมนูข้าวผัดแล้วก็มีอะไรอีกนะที่ทำจากข้าว
ข้าวต้มค่ะ
ข้าวต้ม แล้วมีเมนูไหนอีกคะ
ข้าวเหนียวมะม่วง
โอ้โห ข้าวเหนียวมะม่วงเยี่ยมมากๆเลยค่ะ
เห็นไหมข้าวเหนียวมะม่ว ง
เอ๊ะแล้วมีเมนูไหนอีกนะที่เรายังไม่ได้ช่วยกันวง เมนูไหนที่เป็นเมนูข้าวอีกคะเด็ก
ข้าวผัด
ๆข้าวผัด เยี่ยมมากๆเลยค่ะเด็กๆเก่งมากๆเลยในรูปภาพมีเมนูที่ทำจากข้าวมี
น้องมิมดูภาพนะน้องมิมเห็นอะไรบ้าง
ข้าวต้มข้าวผัดแล้วก็ข้าวเหนียวมะม่วง
เห็นไหม
เอ๊ะแล้วภาพที่สองอะคะ
ลูกชิ้นลูกชิ้นมีไหม มีลูกชิ้นตอบเลย
มีเมนูไหนบ้างนะที่ทำจากข้าว
ไหนเร็ว น่ะลูกชิ้น
ค่ะ
รู้จักข้าวต้มมัดค่ะ
นี่ไง ลูกชิ้นค่ะ
ข้าวต้มมัดใช่ไหมนะ
พูด
โอ้โห
ข้าวต้ม
ดูสิลูกชิ้น
โอเคตบมือ
เยี่ยมมากๆเลย
ตบมือแล้ว ตบมือลูก
เอ๊ะแล้วมีเมนูไหนอีกคะที่เป็นเมนูจากข้าว
เนี่ย ลูกชิ้น
ค่ะ
ข้าวไข่เจียว
ดังๆคุณครูไม่ได้ยินเลยนะ
เก่งมากเลย
ซูชิ
เอ๊ะเอ๊ะ ได้ยินแว่วๆว่าซูชิ เยี่ยมมากๆเลยค่ะเด็กๆ
น้องมิ้นค่ะ
ข้าวฟูชิ
เก่งมากๆเลย เด็กๆห้องคุณครูพลอยคุณครูแอนคุณครูอ้อ
โอ้โอ้หลุดหลุด
ตอบคำถามเก่งมากเลย ทีนี้เมื่อเราเรียนรู้เกี่ยวกับเมนูอาหารที่ทำจากข้าวแล้วนะคะเด็กๆ ข้าวที่เรารับประทานเนี่ยมีประโยชน์ด้วยนะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าข้าวมีประโยชน์อะไรบ้าง ประโยชน์ของข้าวมีอะไรบ้าง
ดูสิมีอะไรบ้าง
เด็กๆคิดว่าเวลาที่เด็กๆรับประทานข้าวเข้าไปมีประโยชน์อะไรกับเด็กๆบ้างนะ
อ่ะ แข็งแรงสุขภาพแข็งแรงมีโปรตี
ทำให้แข็งแรงเยี่ยมมากๆเลยค่ะ
น พูดดังๆเนาะ
เวลาที่เด็กๆรับประทานข้าวใช่ไหมคะข้าวก็จะทำให้ร่างกายของเด็กๆเนี่ยเจริญเติบโต
สุขภาพแข็งแรง
ถ้าเด็กๆไม่รับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะคะไม่
เห็นไหมมีข้าวเยอะๆเห็นไหม
เท่านี้เนี่ยนะ
ทานข้าวนะ ร่างกายของเด็กๆก็จะไม่เจริญเติบโตก็จะตัวเล็กๆอยู่ตลอดเลยเพราะฉะนั้นเด็กๆต้อง
ไม่ทานข้าว เดี๋ยวเรียนเสร็จกินข้าวนะลูกเนาะ
รับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะ
ยายป้อนข้าวหน่อยรับประทานอาหารให้มีประโยชน์เห็นไหม
และที่สำคัญนะคะ
ปิดไมค์ก่อนเนาะ
รับประทานข้าวทำให้สุขภาพร่างกายของเราแข็งแรงด้วยนะ ข้าวเนี่ยมีประโยชน์มากๆเลย โอ้โห วันนี้เด็กๆทุกคนยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ เก่งมากๆเลย ได้เรียนรู้เกี่ยวกับ เมนูอาหารที่ทำจากข้าว และก็เรียนรู้ อาหารที่แปรรูปมาจากข้าวด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น เส้นบะหมี่แป้งหรือว่าขนมปัง เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ยอดเยี่ยมเลย และที่สำคัญวันนี้เด็กๆได้เรียนรู้แล้วนะ ว่ารับประทานข้าวมีประโยชน์ต่อร่างกายยังไง เพราะฉะนั้นเด็กๆก็ต้อง กลับมา รับประทานข้าวกันเยอะๆนะคะ เด็กๆ แล้วก็ทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยนะ
ครับคุณครูครับ
เก่งมากๆเลยค่ะ ก่อนที่เรานะคะจะจากกัน เรามาเพลงเจ้าต้นข้าวเอ๋ย แล้วก็เด็กๆก็ทำท่าทางประกอบ ที่เราเคยทำไว้นะคะเด็กๆ เดี๋ยวคุณครูพลอยจะร้องเพลง และถ้าเด็กๆจำเนื้อเพลงได้ก็เปิดไมค์ร้องไปพร้อมกับคุณครูพลอยได้นะคะ อย่าลืมทำท่าทางด้วยนะคะเด็กๆ เต็มที่เลยค่ะ พร้อมกันนะคะ
อืม อืม
เจ้าต้นข้าวเอ๋ยนะ เจ้าต้นข้าวเอ๋ย
เฮ้ยคุณครูอ้อยอยู่นี่บอก
อ่า
เออ
เคยเป็นข้าวเปล
เอือ
อก เจ้าถูกคัดเลือก จากเมล็ดข้าว
ข้าว
แม่หาบจากบ้าน ไปหว่านกลางนา
อ่า
ขอน้ำ ฟ้า
อ่า
ขอรักดาว ขอนมจากดิน
อ่า กิ
เนี่ยเดี๋ยวครูทำได้
น
ให้เจ้าดื่ม ขอยืมใบตอง มาป้องกันหนาว ขอรุ้งเจ็ดส
สี
ี มาอยู่อาศัย
นี่
บ้านไกลไกล ดวงใจสี ขาว ค่อยเติบโต เป็นต้นเป็นโต
โอ้โห ยืนตรงยืนตรงตรงไม่ทำยกเท้า
ณ แม่ณ พ่อ
อ๋อไม่ยกเท้าเดี๋ยวคุณครูถามนะ
จะรอยุ้งข้าว
ไม
จะเป็นข้าวเหนียว
่ ไม่
หรือเป็นข้าวเจ้า ก็จะเป็นข้าว
ไม่
ของแผ่นดินเลย
ไม
เยี่ยม่ มากๆเลยค่ะเด็กๆเก่งมากๆเลยปรบมือให้ตัวเองดังๆเลยค่ะ วันนี้นะคะกิจกรรมเสริมประสบการณ์ของคุณครูพลอยก็หมดลงแล้วเด็กๆได้เรียนรู้ทั้งเมนูอาหารที่ทำจากข้าวประโยชน์ของข้าวและก็ช่วยกันเล่นเกมตอบคำถามกับคุณครูพลอยวันนี้เด็กๆเยี่ยมทุกคนเลยค่ะปรบมือให้เลย เดี๋ยวคุณครูพลอยจะให้เด็กๆไปพักแล้วก็มาทำกิจกรรมต่อไปกับคุณครูแอนนะคะ ขอบคุณเด็กๆมากๆเลยค่ะ เยี่ยมมากเลย ไปพักได้เลยนะคะ